7 ข้อห้ามที่คุณควรรู้ ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือต้องรู้ หยุดทำเด็ดขาด ถ้าไม่อยากชีวิตตกต่ำ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คือผู้ที่มีสัญลักษณ์รูปกากบาท หรือเครื่องหมายบวกบนฝ่ามือ ซึ่งสัญลักษณ์นี้จะเกิดขึ้นระหว่างเส้นหัวใจและเส้นสมอง เชื่อกันว่าผู้ที่มีสัญลักษณ์นี้ คือผู้ที่ได้รับบัญชาจากสวงสวรรค์ให้ลงมาจุติยังโลกมนุษย์ เพื่อมาขัดเกลาตนเอง และมาเสริมสร้างบุญบารมีเพิ่มขึ้น ซึ่งนั่นคือหนทางดั้งเดิมในอดีตชาติที่แล้วมาของเรานั่นเอง สัญญาณที่บ่งบอกตัวตนในอดีตชาติของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คือคุณมักจะมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ มีฝันที่แม่นยำ สัมผัสสิ่งลี้ลับได้ และหากคุณได้รับการฝึกฝน จิตของคุณจะเป็นจิตที่แข็งแกร่ง จนตัวคุณเองก็รู้สึกแปลกใจ และในยามถึงคราวชีวิตตกอับ ก็มักจะมีปรากฏการณ์ปาฏิหาริย์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคอยช่วยเหลือให้พ้นภัยเสมอ เหตุการณ์เฉียดตายในชีวิตหลายครั้งหลายครา แต่กระนั้นผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือกลับเป็นผู้ที่มีอายุยืนเป็นส่วนมาก เรื่องราวของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือล้วนแต่เป็นความมหัศจรรย์ แม้ไม่เชื่อก็อย่าได้ลบหลู่เป็นอันขาด เรื่องราวของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือและวิถีชีวิตมักจะวนเวียนอยู่กับเรื่องราวของการปฏิบัติตน ในแนวทางที่ดีงาม ซึ่งเป็นสิริมงคล การที่ได้เรียนรู้วิถีชีวิตความเป็นมา ความเป็นไปของตน จะนำพาเรานั้นดำเนินชีวิตให้ถูกต้องตามแนวทางของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ซึ่งจะนำพาให้เรานั้นสามารถที่จะพ้นทุกข์ตามวิถีของผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ผู้ที่มีความน้อมนำจิตสู่การเสริมสร้างบุญบารมี บางสิ่งบางอย่าง บางเรื่องราว เราจะต้องระมัดระวัง มีสติในการดำเนินชีวิต เพื่อที่จะได้ไม่ผิดพลาด การเรียนรู้ การใช้ชีวิตในแนวทางของตนเอง จึงเป็นเรื่องที่สมควรที่จะรู้ไว้ สิ่งที่ต้องห้ามวางไว้ใต้หมอน สำหรับผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ต้องระมัดระวัง ซึ่งจะส่งผลให้ดวงตก ดวงร้าย นำพาสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิต สิ่งนั้นมีอยู่ 7 ข้อ การนอนหลับคือกระบวนการพักผ่อนของร่างกายและจิตใจที่สำคัญมาก มันจะช่วยให้ร่างกายได้ฟื้นฟูและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และมีบทบาทที่สำคัญในการเสริมสร้างความทรงจำ ความจำ และการเรียนรู้ เพราะเมื่อร่างกายถูกฟื้นฟูและซ่อมแซมอวัยวะทุกส่วน ก็จะมีคุณภาพดีขึ้น มีประสิทธิภาพการทำงานที่ดีขึ้น ทุกสิ่งในร่างกายก็จะดีขึ้นตาม นอกจากนั้นการนอนหลับยังช่วยปรับสมดุลฮอร์โมน ช่วยลดความเครียด และเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงอีกด้วย ที่กล่าวมานั้นคือหลักการทางวิทยาศาสตร์ แต่ในด้านความเชื่อของโบราณ และความเชื่อที่เกิดขึ้นในสมัยนี้ สิ่งที่ต้องห้ามในการที่เราจะนอนนั้น สิ่งที่ห้ามวางไว้ใต้หมอน ซึ่งสิ่งเหล่านี้หากเราวางไว้ใต้หมอน จะส่งผลให้เราเป็นคนที่ดวงตกต่ำ ได้แก่ ข้อที่ 1 พระเครื่อง พระเครื่องหรือพระเครื่องราง เป็นพระพุทธรูปขนาดเล็ก ตั้งไว้เพื่อเป็นที่ระลึกถึงพระพุทธเจ้า และรวมไปถึงรูปสมมุติขนาดเล็กของพระสงฆ์ อริยบุคคล พระโพธิสัตว์ และเทพเจ้า พระเครื่องได้ผ่านการปลูกด้วยเวทมนต์คาถา เชื่อว่าจะมีคุณสมบัติในความเมตตามหานิยม อิทธิฤทธิ์ ปาฏิหาริย์ พระเครื่องจึงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเทวดารักษา หากเวลาเรานอน เรานอนคนเดียว การวางพระเครื่องไว้หัวที่นอน หรือใต้หมอนย่อมเป็นสิ่งที่ดี เพราะเชื่อกันว่าพุทธคุณ อิทธิฤทธิ์ ปาฏิหาริย์จะช่วยปกป้องคุ้มครองเราจากสิ่งชั่วร้ายได้ แต่หากเรามีคู่การที่เราวางพระไว้ใกล้ที่นอน หรือใต้หมอน ย่อมเป็นเรื่องที่ไม่สมควร เพราะหากเรามีการทำการบ้าน จะเป็นการลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จึงไม่สมควรเป็นอย่างยิ่ง ข้อ 2 กระเป๋าสตางค์ กระเป๋าสตางค์วางไว้ใต้หมอน ในหลักฮวงจุ้ยนั้นถือว่าไม่ดี เพราะกระเป๋าสตางค์นั้นเป็นเหมือนการที่เราจะต้องมีรายได้เข้ามาในกระเป๋า หากเรานำไปวางไว้ใต้หมอน เหมือนคือสัญลักษณ์แห่งการพักผ่อน เมื่อวางไว้ก็เท่ากับว่าเป็นการหยุดการโคจร การเข้าของเงิน จึงทำให้ไม่มีเงินเข้า แทนที่จะหมุนเข้า เงินก็จะสงบนิ่ง คือความเชื่อและเหตุผลที่เราไม่ควรที่จะวางกระเป๋าสตางค์ไว้ใต้หมอนก่อนนอนนั่นเองค่ะ ข้อ 3 กระจกเงา กระจกเงานั้นโดยปกติการวางกระจกไว้ในจุดที่เหมาะสม เรียกว่าจะเป็นการนำความสงบสุขและโชคลาภมาให้เรา แต่การที่วางกระจกเงาไว้ใต้หมอน หัวเตียง หรือปลายเท้า การวางไว้ในตำแหน่งเหล่านี้ ตามหลักการของฮวงจุ้ย เชื่อว่ากระจกเงาที่วางไว้ตามตำแหน่งเหล่านี้ จะนำพาความโชคร้ายมาสู่ตัวเรา ซึ่งไม่สมควรที่จะวางกระจกเงาไว้ในตำแหน่งที่กล่าวมา ข้อ 4 ของมีคม ของมีคมนั้นเป็นข้อต้องห้ามที่ห้ามวางไว้ใต้หมอนเด็ดขาด เพราะในระดับความเป็นจริงอาจจะก่อให้เกิดความเสี่ยงที่เราอาจจะละเมอใช้ของมีคมไปในทางอันตราย และยังขัดแย้งกับหลักของฮวงจุ้ยในความเชื่อของโบราณ การวางของมีคมไว้ใต้หมอนจะเป็นการดึงดูดความโชคร้าย ลางร้ายเข้ามาสู่ตัวคุณ และในด้านความสัมพันธ์ ระหว่างสามีภรรยา การวางของมีคมไว้ใต้หมอน นับว่าเป็นพลังลบ พลังที่จะสื่อถึงการตัดขาดความสัมพันธ์ การทรยศหักหลัง การทิ่มแทงกัน จึงไม่สมควรที่จะวางของมีคมไว้ที่ใต้หมอน ข้อ 5 กุญแจอันที่จริงแล้ว กุญแจนั้นเป็นสัญลักษณ์ของโชคลาภ แต่หากเรานั้นวางกุญแจไว้ใต้หมอน กลับเป็นการบั่นทอน เป็นการลดโชคลาภ เป็นการลดสิ่งที่เราพึงจะได้ จึงไม่สมควรที่จะวางกุญแจ ไม่ว่ากุญแจใดๆไว้ที่ใต้หมอนเด็ดขาด บางคนอาจจะไม่รู้พึงระวังรู้ ข้อ 6 ภาพถ่ายของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว การอาลัยหาบุคคลอันเป็นที่รัก เมื่อเขาได้จากเราไปสู่ภพภูมิ ย่อมเป็นการจากที่จะทำใจ แต่การที่เรานำภาพถ่ายผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว มาวางไว้ใต้หมอนนั้น เป็นการดึงดูดพลังงานซึ่งกันและกัน เป็นสิ่งที่ไม่ควรที่จะทำเป็นอย่างยิ่ง ยิ่งสิ่งที่ถูกต้อง เราควรจะวางไว้ในที่ที่เงียบสงบ ที่ที่เหมาะสม การที่วางไว้ใต้หมอนจะเท่ากับเรานั้น จะถูกดึงดูดพลังงานออกไป สิ่งที่เราจะได้รับคือ พลังชีวิตเรานั้นอาจจะลดลงไปเรื่อยๆ ไม่สมควรที่จะนำมาวางไว้ใต้หมอน ยิ่งเราหากเป็นผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ สัมผัสที่ 6 ของเราจะแรงกว่าคนทั่วไป พลังดึงดูดจะดึงสิ่งลี้ลับเข้ามารบกวน การนอนหลับซึ่งอาจจะเป็นผลร้ายต่อตัวเราได้ สิ่งนี้จึงไม่ควรที่จะทำ ข้อ 7 โทรศัพท์ โทรศัพท์อย่าวางไว้ใต้หมอน เพราะตามหลักฮวงจุ้ยนั้น ถือเป็นการขัดต่อโชคลาภ และตามหลักวิทยาศาสตร์เองก็ไม่แนะนำ เหตุผลทางวิทยาศาสตร์ที่เราไม่ควรใช้โทรศัพท์ หรือสมาร์ทโฟน หรือดูหน้าจอที่มีแสงสว่างจ้า หรือวางไว้ใต้หมอน เพราะนั่นอาจจะรบกวนการผลิตเมลาโทนินของร่างกาย ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยให้เราหลับสนิท หากเราวางโทรศัพท์ไว้ใกล้ตัว หรือดูโทรศัพท์ก่อนนอน แสงสีฟ้าจะรบกวนฮอร์โมนเมลาโทนิน ทำให้การหลับลึกเป็นเรื่องที่ยากขึ้น และในขณะที่เรานอนหลับ ไม่ควรวางโทรศัพท์ไว้ใต้หมอน หรือใกล้ตัวเอง เพราะคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่โทรศัพท์ปล่อยออกมา อาจส่งผลกระทบต่อคุณภาพการนอน และอาจเพิ่มโอกาสที่คุณจะตื่นกลางดึก เพราะเสียงแจ้งเตือน หรือการสั่นสะเทือนเมลาโทนิน เป็นฮอร์โมนที่ผลิตโดยต่อมไพเนียลในสมองมันจะมีบทบาทสำคัญในการควบคุมวงจรการนอนหลับหรือการตื่นของร่างกายจะเพิ่มขึ้นในช่วงกลางคืนเมื่อมีแสงน้อยและลดลงในช่วงกลางวันที่มีแสงสว่างเมลาโทนินจะช่วยให้ร่างกายรู้สึกง่วงและพร้อมที่จะหลับนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมการนอนกลางวันเราจึงไม่รู้สึกสดชื่นเท่ากับการนอนกลางคืนเพราะกลางคืนเมลาโทนินหลั่งออกมามากทำให้เรานอนหลับได้ลึกขึ้นและสดชื่นได้นั่นเองทั้งหมดนี้นี่คือเหตุผลที่เราไม่ควรที่จะทำสิ่งต่างๆทั้ง7ข้อนี้การที่เราเป็นผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือสำคัญที่สุดคือการมีสติบางครั้งเราอาจที่จะนึกถึงเหตุผลและผลในการที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแต่เมื่อเรามารับรู้เหตุผลและผลที่เราควรจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่อที่จะได้รับผลที่ดีเป็นเรื่องราวที่ดีที่เราได้มาเรียนรู้ทุกสิ่งมีเหตุและผลของมันโบราณจึงได้กล่าวเตือนไว้เมื่อได้รู้แล้วขอให้ท่านมีสติมีสติในการใช้ในการดำเนินชีวิตเพื่อที่จะได้เกิดความผิดพลาดในชีวิตน้อยลงและเกิดความเป็นสิริมงคลในชีวิตมากขึ้นและนี่ก็คือ7สิ่งต้องห้ามสำหรับผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันสำหรับวันนี้ Happiness Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านประสบสุขสมหวังในปรารถนาอันเป็นกุศลทั้งปวงมีตนเป็นที่พึ่งถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทอญสาธุ